สัญลักษณ์มันสีเขียว
ครับ
แต่นี่มันต้นสัญลักษณ์ของมันก็คือสีขวา
นิวตันที่ฟ้า
นี่
นิวตันที่ฟ้า
ปกติ
นิวตันที่ฟ้านี่
เฟสหนึ่งกับน้ำตาลเนี่ยน้ำตาลดำเทา
น้ำตาล ดำเตา
ปกติ
นี่ลาย
ลายหนึ่งลายโต้
หนึ่งลายตรองลายตราม
ใช่ใช่
นี่คือลายนี้ ผมสมมติว่าผมมีเอาที่ดำมาอยู่ตรงนี้ได้ไหม หรือว่าก็ระบุไว้
ถ้าไฟฟ้าเขาระบุไว้แต่ถ้าเราใส่พริกก็ถ้าว่าใส่พริกก็ไม่เบื่อแต่ถ้าว่าตรงนี้มีมอเตอร์
อ๋อ ครับผม
ไม่ได้ มอเตอร์มันจะรันไม่ตรง
อ๋อพนันเรา นี่คือเรียกว่า คือ
เขาไม่
ตามหลักวิชาการของการไฟฟ้าส่วนการไฟฟ้าที่ก็ระบุเอาไว้เลยคือตรงนี่ที่จริงๆเลยนะครับผม
ส่วนภูมิภาคนะ ต้องระบุอันนั้นต้องระบุตามที่
เนี่ยคือเรียกว่าไม่ว่าเมื่อที่ปีนี้ว่า เมื่อที่ผมว่าถ้าผมมีออกมาถึงเนียนตามหลักจริงๆอ่ะกรรมมันไม่ต้องตอง
ไม่ได้ มันไม่ได้
ครับผม
แต่ถ้าว่าไม่บางสิ่งบางอย่างถ้าว่าไม่มีมอเตอร์จะหมอกมอเตอร์แต่เขาไม่นิยมอีทำกัน
นี่อะไรของ ครับผม
เพื่อว่าปฏิตั้งมอเตอร์ถ้าเราใส่เฟสพิษการรันมอเตอร์จากซ้ายเป็นขวาขวาเป็นซ้ายเสียอันนี้
ครับผมแล้วถ้ารู้ว่าอย่างเช่นว่าผมลายนึงเนี่ยผมเป็นที่ดำผมรู้ว่าลายนึงไปใจมอเตอร์ตัวนู้นก็ต้องเป็นที่ไอ้มอเตอร์ตัวที่นึงเป็นที่ดำปานนั้นได้ไหมครับ
มันต้องไปเล่นมอเตอร์เลย มันไปเช็คที่ปลายก็มันจะมีเบรกเกอร์คุมอยู่ตัวเลยพอที่ข้ามมอเตอร์
ครับผมแต่ถ้าตามหลักวิชาการเราคือแรกง่าย
1 2 3
โรกันคือที่นี่คือเรียกว่า ก็ให้ตามนี้แหละคือตามนี้มันเป็นมาตรฐานเลย
มาตรฐานของการไฟฟ้าเลย ถ้าเราได้พิษไฟฟ้ามันก็ไม่ให้อยู่แล้ว
น้ำตาลดำเต้า
ปกติมันมาตรฐานอยู่เลย
น้ำตาลดำเต้า
อันนี้
กลาวจีนคือที่เกี้ยว
อันนี้
นิวตันเป็นที่กว่า
อันนี้คือของการไฟฟ้าโดยตรง ถ้าว่าเราทำพิษจากตรงนั้นไปพอเวลาการความตรวจปุ๊บมันก็ไม่ให้เลย
นี่จะผมนี่คือจะปอดซี่เมนใช่ไหม
เมนลัก
คือ
เมนลัก
โดยต่อไปเมื่อเราเมื่ออย่างเช่นว่า ถ้าไปงานสายไฟโบที่เราลอยต่อ แต่เอ็นกันมัน
ไอ้นู้นมันเป็นภายในเลย
อ๋อ
ไอ้นู้นมันภายในเลย
มันแยกเรานะ
ครับอันนี้มัน MBB มันคือมันไม่เกี่ยวกับภายในเลย
ครับ
มันเป็นเมนลักภายในกับตัวนี้เนี่ยกลุ่มตัว
ครับครับ
มันมีกี่ตัวเรากลุ่มแต่ตำแหน่งเลย
อ๋อ
นี่กันย้อนมาแล้วไง
นี่อะไรล่ะนี่เอาไม่ใช่ ไม่ใช่ที่มา
ไม่เลยไอ้ตัว safety มันตัวนี้
ปนี้นะ
อันนี้กับเฟสหนึ่งก็เหมือนเดิม1 2 3 1 2 3
อ๋อนี่ครับ
พอถึงมันจะเป็นแบบ
นี่หนึ่งลายหนึ่งอันนี้นะ
ใช่
นี่ลายหนึ่ง นี่ลายหนึ่งครับ
พอลายก็
นี่ไฟ ล่วงแล้วนี่คือนี่ไฟที่เรามาจำ
ครับ
นี่เรามาจำเองไหมครับตัวนี้หรือว่า
ตามนี้ตามได้ใจนี่
อ๋อ
นั่นบอกทำได้ใจนะ
คือแรงว่าล่วงคือหมายจำไม่ตรงนี้อย่างเดียว
ไม่เกี่ยวเราช่างผู้รับเหมา
อ๋อ อ๋อในตัวจะพอตัว
ตั้งหมดเลยไปอยู่ดีด้วย ตายหม้อแปลงเลย
อ๋อ ผมบอกเข้าใจแล้ว เราจางคือแรงหวายเขาเดินโตจะปออุปกรณ์
ไม่ คือปกติเลยคือช่างเราเมาเราเดินเอง
ไม่เหมือนว่าที่เราไปจ้างก่อน จ้างติดตั้งนี่คือไอ้นี่เรามาจำเองบนนี้เราปีเร่มาเดินเอง
ใช่
แต่ว่านี่เราไปจ้างนอกก็มา
อันนี้เราตูนเราไปจ้างคนหนอกว่าตูนี้เรา
โตโอเคครับผม
ทำแบบไหนแบบไหน
ครับ ครับ
บอกเขาแต่เขาจะทำให้
ครับ
พอเขาทำเสร็จปั๊บเรามาติดตั้งเสร็จเราก็เดินได้
การหน้างานก็
มาบางทุกบางทุกบางโรงงานใส่ขามาสองเซนเบิ้ล
อืม
ไปถึงบางแห่งที่เราทำของมุ้ยนี่ที่เราทำของพิกิตนั่นเอามาเบิ้ล เราหยีเบิ้ล
อืม
นั่น
นี่มันดีปี
มีลักเราไม่ไปมั่วได้ไหม
นี่พอจะพอตั้งคือเรามาแลเป็นตามเป็นความรู้เพื่อน้องๆในไร่ปีเร่ก็ สนใจแต่ว่าเราจะเห็นหนึ่ง ปีนี้ว่าล่วงโรงเรียนก็ต้องออก
เซ็นรับรองไง
มั่งครับแต่ต้องเป็นนางห้างจะนางบริษัทซึ่งจะเด็กมาฝึกงานได้ โอเควันนี้เราขอบคุณพี่เรครับผม
ผม